คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าทรงเป็นความสว่างและความรอดของผู้ที่พระองค์ทรงเลือกไว้ ข้าพงหลายจะกลัวผู้ใดเล่า พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งแห่งชีวิตของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ ข้าพงหลายจะต้องเกรงใคร เพราะพระองค์จะทรงซ่อนข้าพงหลายไว้ในที่กำบังของพระองค์ ในยามยากลำบาก พระองค์จะปิดข้าพงหลายไว้ภายใต้ร่มพระพลาของพระองค์ พระเจ้าทรงกอบด้วยพระคุณความรักและพระเมตตา พระองค์ทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายเชื่อแน่ว่า ข้าพงหลายจะเห็นพระคุณของพระเจ้าบนพื้นแผ่นดินไทย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับมิชชันนารีทุกๆคนที่ได้จากบ้านเกิดเมืองนอนของเขาทั้งหลาย เข้ามาเผยแพร่พระกิตติคุณบนพื้นแผ่นดินไทย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับแผนงานแห่งความรอด อันเปี่ยมล้นด้วยพระคุณซ้อนพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตาจัดเตรียมไว้ให้กับปวงชนชาวไทย ทั้งที่คนในบ้านเมืองนี้ไม่สมควรเลยที่จะได้รับข้อตามพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า อำนาจของความบาปทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน ซึ่งเป็นเหตุให้บรรดาประชาชาติทั้งหลายกระทำสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ และดูหมิ่นพระดำรัสตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ จึงเป็นเหตุให้คริสตชนไม่น้อยดำเนินชีวิตด้วยใจที่ประมาท ตกจากระดับอันควร และได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ ทำบาปซ้อนบาปไม่เว้นในแต่ละวัน ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงทำลายเชื้อบาปที่เกาะแน่นในจิตใจของข้าพงหลาย ให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า เป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ความรักของมนุษย์เยือกเย็นลง แม้แต่คนของพระเจ้าก็หลงลืม และยังได้ทอดทิ้งความรักดั้งเดิมที่เคยมีต่อพระองค์ จึงก่อให้เกิดเป็นความแตกร้าวในครอบครัว และยังก่อให้เกิดเป็นความแตกแยกในพระกายของพระเยซูคริสต์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ใครเล่าจะช่วยได้ ผู้ใดเล่าจะช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย กลับสู่สภาพดี นอกเสียจากพระองค์เท่านั้น ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ช่วยข้าพระองค์หลาย รื้อฟื้นความรักดั้งเดิมขึ้นมาใหม่อีกครั้งด้วยเถิด และขอฤทธิ์เดชจากพระวจนะของพระองค์ชำระจิตใจของข้าพระองค์หลายให้สะอาดและบริสุทธิ์ ข้าแต่พระเจ้า ก่อนที่ข้าพระองค์หลายจะล่วงหลับไป ขอให้คำพยานชีวิตของข้าพระองค์หลาย ได้เป็นเหตุให้พี่น้องคนไทยกลับใจใหม่ เปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน